สวัสดีค่ะพบกับ Alpagie Senpai นะคะ วันนี้แอมพาทุกคนมาเที่ยวที่งาน เอ เอฟ เอ อันนี้เป็นผู้ช่วยของเราวันนี้คือ เชโซเชโชมารุกับอินุยาชะนะคะ จะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูเลย นี่นะ name cos ชื่อ
Sakata ค่ะ
นะ คนนี้คือน้องสาวของแอมเองนะคะ วันนี้นางมาเป็นเซโชมารุจากเรื่องอะไร
อินุยาชะค่ะ
ถามซิว่าตอนนี้ใช้ใช้เวลาปั่นพอไปประมาณกี่ชั่วโมง
ประมาณ สิบสองชั่วโมงได้มั้ง
ตอนนี้ชุดเหม็นไหม้มาก เพราะเผาอย่างแรง
เผาอย่างแรง
อันนี้คนหนึ่ง name cos คือ
คูเวียค่ะ
คูเบียนะ มาเป็นอินุยาชะค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะ ค่ะแล้วข้างหลังก็คือบูธอ่า Idol The Idol Master Cinderella Girl นะคะ ซึ่งเขากำลังจะมีไลฟ์ครั้งที่ ห้า นะเขาก็เลยเอาชุดมาจัดแสดงโชว์ค่ะ ซึ่งข้างหลังก็จะมีชุดที่เป็นชุดของไอดอลด้วยนะคะ ไปดูที่อื่นกัน คนคะตอนนี้นะ เราก็มาอยู่กันที่บูธนี้ ดึงผู้ชายผู้ชายของเราเองนะ ผู้ชายจะฉายตอนช่วงเดือน เจ็ด นะคะ ซึ่งก็คือเดือนหน้านั่นเองนะ ผู้ชายหล่อมากอ่ะ เป็นโปสเตอร์ที่สองของโคเฮนโทเคนรันบุภาคนี้นะคะ ฮัลโหล ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็เสียทรัพย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เราได้ Alpagie mini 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 มาอีกตัวหนึ่งนะคะ <laughs> ในงานก็จะมีของเล่นขายนะ แล้วก็มี figure โมเดลนะคะขาย แล้วก็มีเจ้าตัวนี้ด้วย Alpagie mini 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 นะคะ วันนี้
โอ้คนเยอะมากเลยนะ
สนุกไหมสนุกไหม
สนุก แต่ว่าเผางานไปนิดนึงก็เลยรู้สึกเหนื่อยๆหน่อย
เหนื่อยมากนะคะ เพราะว่าทุกอย่างที่นางใส่อยู่ตอนนี้คือนางเผานางเผา เผาแบบเหม็นไหม้มากนะ ไม่ใช่เผาธรรมดานะคะ ค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการ Alpagie Senpai ที่เราพามาเที่ยวงาน เอ เอฟ เอ ปี สองพันสิบเจ็ด ปีนี้นะคะ ก็ในงานก็จะมีทั้งคอนเสิร์ตเป็นมินิเป็นอะไรนะ anisong นะ แล้วก็มีเออบูธของเออของเล่นต่างๆนะ หลายๆเจ้านะคะ แล้วก็มีงานคอสเพลย์นะ ซึ่งวันนี้พิธีกรของเราสองคนที่มาช่วยงานนะคะ โอเค ยังไงก็อย่าลืมติดตาม Alpagie Senpai นะ แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์เพจที่ Alpagie Senpai นะคะ สำหรับวันนี้แอมและ
Sakata ค่ะ
ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย